สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชีวินมีบ้านพักสวยๆมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ เนื้อที่หนึ่งไร่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว สองชั้นนะคะ มีสี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวใหญ่ๆเลยค่ะ ยังไงแม่ชีวินจะพาเข้าไปชมนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่ ตำบลสาริกานะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ยังไงเดี๋ยวแม่ชีวินพาเข้าไปชมตัวบ้านกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ เข้ามาชมในส่วนของตัวบ้านนะคะ เราเดินเข้ามาก็จะเจอโต๊ะพูลแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีสามห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีสองห้องนอนนะคะ ด้านล่างแล้วก็ห้องคาราโอเกะค่ะ ทุกห้องนะคะก็จะติดแอร์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ บ้านใหม่มากๆนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบค่ะ เห็นวิวนะคะ ทุ่งนาภูเขาแบบนี้เลย แล้วก็ห้องนอนนะคะ ท่านเจ้าของนะคะให้เช่านะคะ เป็นคืนเนาะ เป็นบ้านพักตากอากาศที่แบบว่ารองรับนะคะ ลูกค้าได้ถึง ยี่สิบสอง คนนะคะ คืนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ห้องกว้างใหญ่นะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ บ้านเพิ่งสร้างเสร็จได้เพียงแค่ สิบ เดือนนะคะ สร้างเมื่อเดือนตุลาที่ปีที่ผ่านมาค่ะ ห้องน้ำนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกมีครบเลยนะคะ ไฟฟ้าสามเฟสนะคะ เปิดเห็นวิวทุ่งนานะคะ ชมวิวด้านนอกกัน คือซื้อไปแล้วคุ้มมากๆค่ะ สำหรับลูกค้าที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ แปลงนี้คือตอบโจทย์มากๆค่ะ หรือจะอยู่มาแบบเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะคะ รองรับแบบว่าครอบครัวใหญ่ หรือจะต่อยอดทำธุรกิจนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ด้านล่างอย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีสามห้องน้ำค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นนะคะ ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ค่ะ ท่านเจ้าของก็เลือกใช้วัสดุที่ดีนะคะ นะคะ ทุกอย่างยังดูใหม่ดูสะอาดมากๆนะคะ ไฟฟ้าประปาครบนะคะ ท่านเจ้าของก็ให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของครัวก็จะเป็นครัวโมเดิร์นนะคะ ผสมผสานกันเนาะ เรียบหรูนะคะ ดูโอเคมากๆเลยค่ะ คือจะออกไปทำกับข้าวด้านนอกก็ได้นะคะ สามารถเปิดออกไปข้างนอกค่ะ พื้นที่ด้านหลังยังเหลือเยอะนะคะ จะสร้างเป็นแบบสระน้ำพูลวิลล่าก็ได้นะคะ ยังเหลือพื้นที่ให้เราอีกเยอะเลย ต่อยอดทำธุรกิจได้นะคะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่นะคะ ท่านเจ้าของต้องการขายอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านนะคะ พร้อมโอนฟรีโอนฟรีค่าภาษี บันไดนี้สร้างจากไม้ประดู่ทั้งต้นนะคะ ข้างบนนี้ก็จะมีสองห้องนอนเหมือนกัน อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ พักได้สองท่านค่ะ ทุกห้องมีแอร์นะคะเห็นวิวข้างนอกสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกห้องก็จะสามารถมองเห็นวิวภูเขาวิวทุ่งนาล้อมรอบนะคะ จะเห็นได้ว่าด้านหลังก็ยังเหลือพื้นที่นะคะ ขึ้นมาข้างบนจะเป็นระเบียงนะคะ ที่จอดรถก็กว้างขวางมากๆ วิวเขาสวยๆค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบความเป็นส่วนตัวรักธรรมชาตินะคะตัวบ้านจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้จะเป็นทิศตะวันออกค่ะ สามารถออกมายืนชมหรือจิบกาแฟดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าได้เลยนะคะ สดชื่นมากๆค่ะ รั้วบ้านท่านเจ้าของก็ปลูกต้นไม้ไว้เป็นแนวเลยนะคะค่ะ มาปิ้งย่างบาร์บีคิวข้างบนก็ได้นะคะ อ่า เข้าไปก็ในส่วนของซ้ายมือจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ขวามือจะเป็นห้องนอนเล็กเมื่อสักครู่ค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เตียงนะคะ ในห้องนี้ เอ่อ ในบ้านหลังนี้ค่ะ ขอโทษค่ะ คือรองรับลูกค้าได้ถึง ยี่สิบสอง ท่านนะคะ ให้เช่าอยู่คืนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ทุกห้องก็คือจะมีวิวออกไปนอกระเบียง อันนี้จะเป็นระเบียงด้านบนชั้นสองนะคะ จากห้องนอน รับลมยามเช้าค่ะ บรรยากาศดี อ่า มีน้ำพุสวยๆ ท่านเจ้าของออกแบบแล้วก็ตกแต่งบ้านได้สวยงามมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ ไฟฟ้า สาม เฟสค่ะ มิเตอร์ ที โอ ยู นะคะ สามารถรองรับ เอ่อ การติดตั้งไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะคะ ฉะนั้นก็ช่วยประหยัดเรื่องค่าไฟได้เยอะเลย มีแอร์ทั้งหมดนี่ แปด ตัวนะคะ การเดินทางนะคะก็สะดวกสบายมากๆค่ะ เข้ามาจาก เอ่อ ซอยปรีชารีสอร์ทนะคะ เพียงแค่ หนึ่ง กิโล ด้านหน้าบ้านนี้ก็ปิ้งย่างได้นะคะ มีโต๊ะ มีเฟอร์ให้ทุกอย่างนะคะ ในบ้านท่านเจ้าของให้หมดเลย จอดรถได้หลายคันมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ หน้าบ้านกว้างมากค่ะ หันไปทางทิศเหนือนะคะ ด้านข้างก็จะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ ถนนกว้าง หก เมตรนะคะ ตัวบ้านยกสูง มีกำแพงรั้วกั้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวบ้านท่านเจ้าของถมที่ขึ้นสูงกว่าถนนนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สิบห้า เมตรเลยค่ะ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ ยังไงหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้าชมตัวบ้านนะคะ ก็สามารถนัดแม่ชีวินได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สอง หก ห้า หนึ่ง หก หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี โอ ยู ไอ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ยังไงแม่ชีวินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ